สวัสดีครับอู่วอ วันนี้วันที่ สิบหก อ่าเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คันนี้เป็น Mighty X ดัดแปลงเป็นคานแข็งนะครับ เราสร้างให้เป็นคานแข็ง คานแข็งครับเขาเรียกคานแข็ง อ่าดัมกระบะ เดี๋ยวเดินโชว์รอบๆก่อน นะครับ ลักษณะของดัม ที่ทำเสร็จแล้ว มีรูให้เสียบล็อกนะครับสำหรับ ไม่บังไม่ประสงค์จะให้ฝาท้ายเปิด เปิดทางนี้ อ้าว ใช้รีโมทคอนโทรลด้วยอ้าว เปิดด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ มันมีสวิตช์ on off อยู่หน้ารถอ้าวขึ้น ขึ้นเร็วตามใจครับ สี่ตันสบายสบาย ใช้แผ่นพื้นหนาสามมิล เหล็กเหล็กทุกส่วนเป็นเหล็กพับนะครับไม่ใช่เหล็กฉากพับหมดทุกตัว โช้คไขว้ <coughs> โช้คไขว้แล้วก็เพลาลอย แล้วก็เสริมแหนบด้านบน เราจะเสริมแหนบไว้บน นะครับลูกยางบังคับอยู่ที่ เราปรับตั้งหาเอาว่าจะเอา กี่ตัน น้ำหนักถึงจะนั่งนะครับเราอันนี้เราเพิ่มได้ เราจะใส่ลูก ลูกสั้นไปก่อน มอเตอร์ก็ คลุมครับคลุม เอาเอาสวิตช์ในรถเปิดสวิตช์ในรถ อ่าไอ้ไอ้นี่ลงนะลง ลงจะมี slow down เอาลงสุดก่อน จะมี slow down ให้นิดหนึ่งคือไม่กระแทก จึ๊ก อ่าครับ อ่านะครับเรามีสองสาขานะครับ ตรังและภูเก็ตทำพร้อมแก้ไขเล่มทะเบียนให้เพน กระบะดั้ม สนใจโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สอง สี่ สาม สาม นะครับ สาขาตรังและภูเก็ต เอา ขึ้นดั้ม สี่ตันห้าตันสบายสบาย อ่าขึ้นสูงสุดระดับนี้ คงจะไม่เหลืออะไรแล้วข้างในนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับที่ทำชมคลิปของอูวออยู่ สวัสดีครับ